สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ทำซอยมะพร้าวเมี่ยงคำนะครับ คือมันมี ใบตัดหลายอย่างนะครับแต่ผมไม่ใช้นะครับอันนี้อย่างละเอียดอย่างยาว ผมจะใช้อันนี้นะครับใบละเอียดนะครับอันนี้เอาออกไปนะครับ แล้วผมจะแปลงท่อเล็บร่อนนี่ไว้สำหรับใส่มะพร้าว เพื่อที่จะกดลงไปในโถนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ เราก็ใบนี้มาใส่นี่ เราก็เอาที่แปรงท่อเล็บร่อนนี้นะครับใส่ไปจะพับเป็นปีก มันจะได้ไม่กดลงไปโดนแผ่นไอ้ที่ซอยนะครับ และอันนี้จะเป็นไม้กด สำหรับใส่มะพร้าวลงไปแล้วกดลงไป ไอ้ ก้านน็อตตัวนี้ไม่ให้มันกดเลยลงไปโดนไอ้แผ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็ โอเคพอก่อนนะครับเดี๋ยวผมติดเครื่องก่อนนะครับ โอเค มันจะมีส่วนที่มะพร้าวที่เหลือเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ที่มันซอยให้หมดได้นะครับมันต้องเหลือเศษหน่อยนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเอานี่ออกไปก่อน จะได้มะพร้าวแบบนี้นะครับดูนะครับใช้ได้ไหมครับ โอเคนะครับน่าจะใช้ได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ